เฮ้ย มาดูนี่ดิ นี่มันคืออะไรอะ
เป็นเครื่องบินรบหรือเปล่า
ดูท่าไม่ดีเลยแฮะ เราไปดูกันเถอะ โอ้โห นี่มันอะไรกันน่ะ
อย่าบอกนะว่า
เป็นยานจากต่างดาว
ถึงยังไงก็ถือว่าเป็นผู้ประสบภัย บูดี้ นายไปเอาเครื่องมือกู้ภัยมา
ฉันเอง เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
อุ๊ย พูดไทยได้ด้วย ไม่เป็นไรค่ะคุณมนุษย์ต่างดาว
สวัสดี ฉันชื่อบุริกะวาซิแย บองชูกาลูดีดีบาบา
โอ้ชื่อยาวจัง มีสั้นๆไหมครับ
บุริกะวาซิแย
โอ้ยก็ยังเรียกยากอยู่ดีอะ งั้นเรียกคุณเอเลี่ยนว่าบลูไหมคะ
ยานฉันพังเยอะเหมือนกันน่ะ แบบนี้ซ่อมเป็นเดือนแน่ๆเลย
ไม่เป็นไรคุณบลู เดี๋ยวพวกเราช่วยเอง
พวกเราศูนย์บัญชาการเรียกแล้ว เราต้องกลับกันแล้วล่ะ
แล้วคุณบลูล่ะ
มาด้วยกันสิครับ ยังไงซะ คุณบลูก็คงกลับดาวตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออ โทษทีนะ ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนเหรอ
คุณบลู ที่นี่คือหมู่บ้านอาเซียนวิลเลจครับ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเกิดการเผยแพร่ลัทธิคอมมิวนิสต์ ซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อเสถียรภาพของประเทศต่างๆ อีกทั้งยังมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำประเทศเช่น อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ เกิดความผันผวนของสถานการณ์การเมืองในประเทศ แถบภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ประเทศสิงคโปร์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และไทย เห็นความจำเป็นในการให้ความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดมากขึ้น ในวันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ จึงเกิดการลงนามปฏิญญากรุงเทพขึ้น ที่วังสรานรม โดยมีผู้ลงนามคือ ดอกเตอร์อดัมมาริก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอินโดนีเซีย ท่านตุนอับดุลลาซัก รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาเลเซีย ท่านนาซิสโซ รามอส รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศฟิลิปปินส์ ท่านเอส ราชารัตนำ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสิงคโปร์ และพันเอกพิเศษดรถนัดคอมัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไทย โดยได้จัดตั้งสำนักงานใหญ่อาเซียนไว้ที่กรุงจาการ์ตา เมืองหลวงของอินโดนีเซีย
เห็นบ้านทั้งสิบที่ล้อมรอบอาคารข้างล่างนั่นไหมคะ ในตอนแรกสมาชิกผู้ร่วมก่อตั้งมีแค่ห้าประเทศ คือไทย สิงคโปร์ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซีย หลังจากนั้นในวันที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บรูไนก็เข้ามาเป็นสมาชิก ตามมาด้วยเวียดนาม ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถัดมาอีก สอง ปี ลาวและพม่าก็เข้ามา และน้องใหม่ล่าสุดก็คือกัมพูชาร่วมลงนามเป็นสมาชิกอาเซียนในวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ด้วยค่ะ
แล้วตราเครื่องหมายบนอาคารนั่นคืออะไรเหรอครับ
นั่นคือตราสัญลักษณ์ของอาเซียนครับ สีเหลืองกลางภาพนั่นหมายความถึงรวงข้าวทั้งสิบที่ผูกมัดกันไว้ เหมือนกับเพื่อนสมาชิกทั้งสิบประเทศ ที่มีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ส่วนสีที่ใช้ในตราสัญลักษณ์มีทั้งหมดสี่สี คือ แดง เหลือง น้ำเงิน และขาว ซึ่งทั้งสี่สีนี้นำมาจากสีหลักของธงชาติของประเทศสมาชิก โดยความหมายของสีแต่ละสีก็คือ เหลือง แสดงถึงความเจริญรุ่งเรือง สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า ส่วนสีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพและความมั่นคง และสุดท้ายสีขาวมีความหมายว่าความบริสุทธิ์ครับ
เอาละถึงแล้วครับ เป็นไงบ้างทุกคน พวกเราเห็นเธอหายไปนานก็เลยเป็นห่วง
พวกเธอควรจะเป็นเพื่อนสมาชิกอาเซียนที่เหลือสินะ
ใช่แล้วครับ แนะนำตัวกันอีกทีนะครับ ผมชื่อสยามมาจากประเทศไทย
ผมชื่อปีเตอร์จากสิงคโปร์ครับ ผมชื่อบูดี้จากอินโดนีเซียครับ หนูชื่อมาเรียจากฟิลิปปินส์ค่ะ
ผมชื่อปี้ปิ๊ดมาจากมาเลเซียครับ
ส่วนหนูชื่อฟอเซียจากบรูไนค่ะ
หนูเกี่ยวมาจากเวียดนามค่ะ
ผมคำสวยมาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ
หนูชื่อโมโม่มาจากประเทศพม่าค่ะ
ผมน้องใหม่ครับ ตรึมเซียงมาจากประเทศกัมพูชาครับผม
ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะ ฉันชื่อบลู ฉันอยากรู้จักพวกเธอและหมู่บ้านอาเซียนแห่งนี้มากขึ้นจัง
เอาอย่างนี้ คุณบลูไปพักที่บ้านผมก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปหาอะไรที่ห้าง เอ เอฟ ที เอ กัน
ห้าง เอ เอฟ ที เอ เหรอ
งั้นเย็นนี้โมโมจะทำอาหารไปทานที่บ้านสยามนะ เยี่ยมไปเลย ถือว่าเป็นการเลี้ยงต้อนรับคุณบลูด้วย ตกลงตามนี้ โอเค
โอเค